สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ในเกม World of Tanks Blitz ครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังเหมือนเดิมนะก็วันนี้เราจะมารีวิวรถถังที่ น่าจะมีกันทุกคนใช่ไหมจากซีซั่นที่แล้วที่ผ่านมาก็เป็นรถถัง สายสะสมแล้วกันเนาะรอบนี้เป็นรถของ Destiny นะครับผมเองซึ่งก็เป็นรอบนี้เป็นรถถังสะสมที่มาคันเดียวแล้วผมนะระดับ9นะรถถังหนัก รถถังเขาเรียกประเทศนี้เขาเรียกประเทศอะไรวะ ไม่มีเขียนเหรอ ชาติผสมรถถังมันคือรถถังชาติผสมอะรถถังมโนนั่นเองมันคือมโนนั่นเอง ก็ วันนี้เราจะมารีวิว แบบพิเศษกว่าหน่อยเพราะว่าเรารีวิวแบบว่าเกือบอัปเกรดเต็มนะครับผม ก็บอกว่าผมไม่อยากเสียทองกับการอัปเกรดเต็มอ่ะเดี๋ยวมัน 2,000 ทองเลยอ่ะผมว่าเอ้ยมันอาจจะดูแพงไปนิดนึงไงก็เลยว่าเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ อ่ะผมว่ามันอาจจะคือมันยังมีส่วนที่ต่างอยู่แต่ผมมองว่ามันอย่างว่ามันน่าจะ ไม่น่าจะต่างมากถึงขนาดจะเอามารีวิวแบบไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เอามารีวิวได้อยู่นะก็ เอามารีวิวในสภาพเกือบอัพเต็มแล้วกันเนาะก็ให้รู้แล้วกันว่าอัพเต็มมันต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้ก็ Destiny ก็ เรามาพูดถึงอุปกรณ์กันสักหน่อยก็ Destiny มีอุปกรณ์2แบบคือ ก็แน่นอนว่ายุทธปัจจัยมีพิเศษ2อย่างคือทางสเตนครับผมนะยิงแรงขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆแล้วก็กรอบปฏิกิริยาโดน damage น้อยลง แล้วก็ ยุทธภัณฑ์เหมือนเดิมกระสุนก็พิเศษนิดนึงคือ เขาเรียกว่าอะไรนะกระสุนแรกกระสุนธรรมดาเจาะเกราะกระสุน2เป็นระเบิดแรงสูงระเบิดแรงสูงก็ง่ายๆเลย HE แบบพิเศษอ่ะคล้ายๆพวกรถ HE อังกฤษอ่ะ feel เดียวกัน ก็คือคันนี้จะบอกว่าไม่สามารถแบบว่าใช้ลูกท้อเพิ่มเจาะได้นั่นเองก็อาจจะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างแปลกหน่อยนะก็ item ก็ตามนี้ เรามาพูดถึง item กันหน่อยแล้วก็ อันนี้คือ status แบบเกือบอัพเต็มแล้วกันนะ ก็ความทนทานอยู่ที่ 2,200 หน่วยก่อตัวถังที่140 90 70 ตามลำดับก่อป้อมปืนที่107 120 90 70 ตามลำดับ แล้วก็ อันนี้ก็ข้ามไปนะแล้วก็มาดูปืนกันหน่อยดีกว่าก็ อันนี้ผมขออนุญาตพูดใน ปืนที่ผมใช้ก็เป็นปืนแบบว่าเกือบอัพเต็มนะผมนะ110 110 Destiny กันเวอร์ชัน3นะผมนะ ก็ status อยู่ที่ ความแสงต่อนาที 1,988 หน่วยต่อนาทีเวลาบรรจุ 11.86 วินะครับผมอันนี้ใส่เป็นเพิ่มเจาะนะแล้วก็การเจาะเกราะ205 178 68 ตามลำดับผมแล้วก็แสงเฉลี่ยก็395 450 510 ตามลำดับผมระยะเวลาเล็ง 4.8 วิการสุดอยู่ที่ 0.308 นะครับผมนะแล้วก็ หันขึ้น 18 มุมกด -6 นะครับผมนะก็ถือว่าไม่เยอะมากแล้วก็ความคล่องตัวที่ ความเร็วเฉลี่ยที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดินหน้าที่ 42 แล้วก็ถอยหลังที่ 10 นะครับผมนะก็ ให้ดูตามหนะเดี๋ยวให้ดูแบบอัพเต็มก็อ่ะครูเทียบแล้วกันอัพเต็มก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าเพิ่มมาประมาณนึงแต่ผมว่าก็ยังถือว่ารีวิวได้นะผมมองว่าแบบมัน ต้องบอกว่าทุกปืนอะทุกปืนใช้กระสุนแบบเดียวกันหมดก็แค่แบบว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะอัปเกรดมาแบบเพิ่มเจาะเพิ่มความแม่นเพิ่ม status แบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ ก็ให้ดูกันอัปเดตประมาณนี้นะ ก็ เราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะก็ อ่านอยู่วะเนี่ยอ่านอยู่นะอ่ะก็นี่คือเกาะของ Destiny นะก็คุณสังเกตว่าเกาะป้อมมันหนา120ก็จริงใช่แต่ว่าก็อันนี้คือแบบสภาพของ Destiny ก็ ด้วยความที่มัน120ก็จริงแต่คุณดูเป้าว่ามันโค้งประมาณไหนก็ถือว่าโค้งมากประมาณนึงเลยเกือบคือถ้าหน้าชนก็ถือว่าแข็งนะครับบอกว่า เนี่ยมันมีจุดที่ยิงอยู่ข้างล่างนี้ก็ถือว่า ถามว่ายิงยากไหมไม่ยากขนาดนั้น แต่ก็บอกว่าคือหลับตายิงไม่ได้ก็คือมันก็บล็อกกระสุนได้อยู่ประมาณนึง อ่ะก็สังเกตว่าก็ตรงนี้ เป็นจุดอ่อนหลักๆที่แบบว่าจะโดนยิงแน่นอนก็ถามว่าหนาไหมถือว่าหนานะถ้าสำหรับลูกปกตินะแต่อันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้ให้ดูนะว่า Destiny เรามันเป็นลูก HE นะนี่คือเอา Destiny ยิง Destiny นะก็ เนี่ยหลักการลูก HE มันจะประมาณนี้เลยติด Space Armor ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าไม่ติด Space Armor ก็ขาวอะไรเงี้ย ก็ถ้าเอา Destiny ยิง Destiny กันเองมันจะประมาณนี้ก็คือว่า เห็นไหม มันจะยิงได้ประมาณนี้อยู่แล้วถ้าท้องโผล่ก็อาจจะยิงท้องได้อย่างงี้แล้วแต่มุมที่เรายิงนะ เดี๋ยวเราหาปืนอื่นมาใช้ก่อนเพราะว่าปืนนี้มันอาจจะวัดเลยได้ไหมเอาไปขนาดไหนดี เอาไปรถอังกฤษแล้วกัน อ่ะสมมติอ่ะก็เนี่ยถ้าส่องมันจะประมาณนี้ก็จุดอ่อนจะเหมือนเดิมอ่ะถ้ากดลูกท้องก็อาจจะขาวขึ้นนิดหน่อยก็ประมาณนี้ ก็สังเกตว่าถือว่าหนานะก่อตัวถังถือว่าหนาประมาณนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้ เดี๋ยว ลองเล่นมุมกดสักหน่อยลองเล่นมุมกดสักหน่อยคุณสังเกตไหมพอจะเล่นมุมกดอ่ะ ตัวถังมันจะดูยิงง่ายกว่าเดิมเยอะประมาณนึง แล้วกดลูกท้องก็กดลูกท้องตรงนี้อาจจะยิงไม่เข้าแต่สังเกตว่าตรงท้องค่อนข้างใหญ่มากนะคันนี้ก็เรียกได้ว่า คือผมว่ามันก็คือมันเหมือนรถที่ทำมาเพื่อเล่นเนินแต่ มุมกดให้มาแค่-6อ่ะมันเลยแบบก้ำกึ่งกึ่งนิดนึงคุณดูดิแบบมุมกด6มันแบบมันลงได้แค่นิดเดียวเองอ่ะยังไม่ทันไรเลยอ่ะคือแบบ แล้วประเด็นคือ <laughs> มันจะโดนยิงก่อนเลยเพราะเนินมันไม่สูงไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าเนี่ย คือมันดูหนานะแต่ก็อย่างบอกว่าปัญหามันคือผมว่าตัวถังมันสูงไปนิดนึงแล้วก็บอกมุมกดมันน้อยไงมันก็แบบเนี่ยกลายว่าตัวถังโผล่เยอะกว่าเดิมอีก <laughs> อะไรเงี้ยคือมีจุดที่ยิงเยอะอ่ะแล้วก็อย่าลืมว่าป้อมยิงได้นะคือถ้าอันนี้คือถ้าใครไม่รู้ว่ารู้ไว้เลยเนี่ยสามารถยิงยัดป้อมได้อยู่นะคือจุดยิงได้มันเยอะอยู่แล้วก็ คันนี้ก็ดูเอาไปทำมุมได้ไหมก็พอได้นะมันมีสเปซนะมือด้านข้าง ผมว่าไปทำมุมได้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแต่ก็คุณสังเกตไปด้วยว่านี่นะตรงนี้มันโผล่ เกือบจุดอ่อนคันนี้มันชัดอยู่แล้วไงว่าตัวถังตรงนี้มันแบบเป็นจุดอ่อนที่แบบค่อนข้างใหญ่เลยเดียวเอาประมาณนี้กัน ให้ดูก็แค่ประมาณนี้ผมว่าชัดแล้วอ่ะเรามาดูไฮไลท์กันหน่อยแล้วกันนะก็แน่นอนว่าไฮไลท์นี่ผมอัดไว้เพราะว่า ผมรู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะหายตอนอัปเดตแม่งหายพอดีก็โอเค มา ก็เดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยนะ Destiny เวลาเล่นจริงมันประมาณไหนก็เดี๋ยวจะพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกันหน่อยกันแล้วก็ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค ต้องให้ภาพมันหายอ่ะก็ ถ้าดูในถ้าดูในนี้ FPS มันอาจจะไม่120นะก็ แต่เอาตอนอัดมันก็ได้แค่60อยู่ดีดีกว่าก็ตามนั้นนะครับผม ก็ภาพอาจจะแตกนิดนึงต้องบอกว่าภาพอาจจะไม่ชัดเท่าแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ผมอัดทับไฮไลท์อีกทีนึงอัดเผื่อไว้เผื่อมันอัปเดตเนี่ยซึ่งมันอัปเดตจริงกว่าจะมา อัดคลิปก็หายครับผม อย่างก็ดู mobility ก็ถือว่าความเร็วถือว่าค่อนข้างเร็วเลย ถือว่าเร็ว แล้วก็อะไรนะ damage ก็ถือว่าเหมือนรถถังหนักทั่วไปเนี่ยคุณสังเกตไหม HE เนี่ยมันก็ เนี่ยคือถามว่ามันดีไหมเนี่ยก็ ถ้าเราเจอระดับเดียวกันผมว่าก็อยู่ในระดับดีเลยอะเจอระดับ9ด้วยกันผมถือว่า HE ใช้ได้ดีเลยเดียวก็แน่นอนอะ feel เดียวกับเล่นคอบบ้า feel เดียวกับคอบบ้าแหละผมว่านะ แต่คอบบ้าปืนมันแรงกว่าไงอันนี้ก็จะแบบอันนี้มันก็จะเหมือนปืนพวกปืนรถถังหนักทั่วไปอะแต่ว่าลูกเป็นแบบคอบบ้าเฉยเป็น HE แบบคอบบ้าเฉย feel นั้นนี่เห็นไหมก็ ถ้าใช้ HE ยิงก็ถือว่าแรงแล้วก็ได้พังชิ้นส่วนด้วยคือ HE มันดีอย่างหนึ่งคือถ้ายิงเข้ามันจะพังชิ้นส่วนได้เยอะ เนี่ยคุณดู mobility ดิก็ถือว่าเร็วนะคือแบบเป็นรถถังหนักคันหนึ่งที่เร็วเลยคือถ้าไม่ได้ คือถ้ามันไม่มีเนินตะปุ่มตะป่ำเยอะผมว่ามันก็เล่นมันก็เล่นสนุกสนุกได้มันเป็นรถแบบโอ้ยเล่นสนุกสนุกอะ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังเรื่องการใช้งานแบบว่า ใช้งานแบบว่าประสิทธิภาพแบบสูงๆอะแบบเล่นยืดหยุ่นอะไรนี้ก็อาจจะ ต้องพูดว่าไม่ได้ตอบโจทย์เนี่ยความแม่นก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยก็ ยิงผ่านช่องได้อยู่ แล้วก็ด้วยการที่มันเป็นรสชาติผสมนะก็จะไม่มีเสียงพากย์แบบภาษาอื่นนะก็จะเป็นแบบภาษา เขาเรียกภาษาหลักอะไรเราถ้าผมเป็นไทยมันก็ไทยครับอย่างเงี้ย เนี่ยด้วยการที่มันไม่มีเพิ่มจอเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบยิงเนี่ยเราก็ต้องยิงแบบหลอยข้างเอาแทนอะไรเงี้ยถ้าเจอขนาดหนาก็ มันก็เป็นข้อเสียที่ชัดอยู่แล้วสำหรับไอ้รถที่แบบว่ามันเป็นลูก HE อย่างเงี้ยนะ ก็ ต้องกำใจครับอันนี้ก็ HE มันก็มีจุดยิงได้เนี่ยคือถ้าสแปม HE ได้ตลอดก็ถือว่า damage เยอะนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีทังสเตนนะผมไม่ได้กดด้วยผมลืมเหมือนกัน รู้สึกอันนี้ก็ไม่ได้กดใช่ไหมไม่ได้กดกูลืมนี่หว่า เนี่ยคือถ้ากดทังสเตนก็จะแรงกว่าเดิมเนี่ยคือ ต้องบอกว่า item ที่ให้มาก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยเพราะว่า ถ้าเรา HE ยิงเข้าแล้วกดทังสเตนก็ถือว่าโคตรแรงเลย ถือว่า boost damage ได้อย่างมากเลยเดียว นี่ขนาดปืนไม่อัพไม่เต็มนะก็ถือว่า ผมถือว่าประสิทธิภาพค่อนข้างดีด้วย ค่อนข้างดีเลยผมว่าขั้นต่ำคันนี้ผมว่าควรได้ป้อมเนี้ยไอ้ป้อมแบบป้อมล่าสุดอะเพราะว่าสวยครับ นับไหมเนี่ย ไม่นับ ไม่นับเนี่ย ก็ความเร็วถือว่าเร็วเลยนะเร็วเลย ใช้งานได้ดี เนี่ยก็เคลื่อนยิงก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเนี่ยดู damage ดิ 3,900 ก็ ผมว่าก็ดีเลยนะแบบคือมันถ้ามันได้วิ่งยิงเรื่อยๆ damage ก็ทั่วไปอ่ะเพราะว่ามันโหลด11วิอ่ะตอน11วิก็ damage ประมาณนี้ก็ถือว่าดีเลย คือถ้าต้องบอกว่า มุมกดน้อยมีปัญหาไหมในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอยู่เพราะว่า รถมันตัวสูงไงแล้วแบบคือด้วยการที่รถตัวถังมันใหญ่แล้วมันสูงอ่ะถ้าบอกว่าถ้าไม่มีมุมกดให้เล่นนะมันก็แบบ มันก็จะกลายว่าตัวถังบังเองแบบคือมันเด่นอ่ะ แล้วเอาจริงตัวถังมันเหมือนทำมาให้เล่นกันเดินอ่ะแต่แบบเรากดได้แค่-6อ่ะกลายว่ามันก็กดได้นิดเดียวกลายว่าต้องไปเล่นแบบปกติ พอเล่นแบบปกติโชว์ตัวมันก็ตัวใหญ่ไง อันนี้เจอระดับ10ด้วยใช่ไหมก็อันนี้ถ้าเจอ10จะเห็นความลำบากในการเล่นแล้ว ตอนเจอระดับ9มันจะแบบชิวๆใช่ไหมเพราะว่ารถที่เราเจอส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถือว่าแข็งมากก็ถือเป็นระดับเดียวกันนะก็แบบ ก็คือเราสามารถเอา HE รังแกเขาได้อะถ้าพูดง่ายๆอะ feel เดียวกันแหละ ผมว่ามัน feel เดียวกันไอ้คอบบ้าแหละเจอทีเดียวกันก็รังแกเขาได้อะไรเงี้ย รังแกก็แบบ spam HE ยัดหน้าใส่นี่ผมไม่ได้กดทางสเตนบางช็อตนะเดี๋ยวถ้ากดก็คือโคตรแรงเลย boost damage ได้ผมว่าหลักๆคันนี้ก็ควรใส่ทางสเตนแหละเน้นไปทาง damage เลยเพราะมันมีก็ใช้เพิ่ม damage นะ เนี่ยคือผมรู้สึกว่าถ้าได้มุมกดมันได้แบบสัก-7ก็จะดีมากตรงเนี้ย มันขาดนิดนิดหน่อยหน่อย ทำไงได้ มันให้มาแค่นี้ <laughs> ก็มันให้มาแค่นี้แล้วก็ รับสภาพเนี่ยดูดิแล้วคุณสังเกตเห็นสภาพเอาผมว่าต้องโผล่มาทั้งตัวเพื่อจะยิงเขาอะ ถ้ามันมีมุมกดเยอะกว่านี้ก็คงดีอะไรเงี้ย จะบอกว่ามันติดตัวถังไหมอาจจะใช่นะตัวถังมันยาวอะ ก็เห็นชัดๆอยู่ก็ต้อง ก็อย่างที่บอกนะมันเป็นรถที่ไว้เล่นสนุกๆอ่ะด้วยการที่มันเป็นรถสะสมด้วย รถวิจัยอ่ะรถวิจัยเกมนี้เขาใช้ว่ารถวิจัยรถสะสมใช่ไหมก็แบบว่า มันจะบอกว่า คือถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วอ่ะคันนี้มันก็อาจจะใช้งานไม่ได้ดีขนาดนั้น ใช้เล่นสนุกๆได้แต่ถ้าใช้แบบว่าจะเอาจริงจังก็ ไม่ต้องคาดหวัง ต้องบอกว่า season ที่มันแจกคันนี้ มันมาแค่คันเดียวด้วยแล้วเขาวางให้เป็นรถแจกฟรีอ่ะ มันก็ตามนั้นแหละพอมันเป็นรถสภาพแจกฟรีก็ มันจะไม่เหมือนคันอื่นไงที่แบบรถสายวิจัยที่มา3คันแล้วไอ้ระดับ9มันจะแบบเก่งๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ตามสภาพที่แบบว่า ต้องเสียตังค์อ่ะฟรีไม่ได้อ่ะอันนี้มันฟรีได้ทั้งอันนี้มันมาคันเดียวแล้วมันฟรีได้ทั้งคันเลยอ่ะ นี่กดผิดนะว้าวเลยเนี่ยก็คือถ้าจะยิงก็คือแบบไอ้ถ้าเจอระดับเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ยิงได้อยู่ แต่ก็ต้องให้เขาโผล่ตัวนะไม่งั้นเราก็ยิงไม่ได้เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะข้อจำกัดเรื่อง AHE เนี่ยคือถ้ามันแบบยิงอย่างนี้ได้ก็โอ้ก็แรงดี แต่เนี่ยคุณถ้าเจอระดับ10อะทำไงอะโอ้โหแล้วเจอ268เวอร์ชัน4ด้วยอันนี้ก็นั่งซึมครับก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับก็คือเวลาเราเล่น268เวอร์ชัน4ก็คือแบบ เจอโอเคฝากเพื่อนๆด้วยครับคือเราไม่มีประโยชน์เลยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย จริงก็อาจจะทำได้แหละเอา HE ยัดหน้าอย่างเงี้ยแต่มันก็เบาไปหน่อยว่ะพูดงี้ ก็คือแบบ ตามสภาพคือมันจะไม่เหมือนแบบ รถสายสะสมหรือสายวิจัยคันอื่นที่แบบว่า มันเป็นลูกปืนปกติอะอย่างว่ามันถึงมันจะมีข้อจำกัดเรื่องที่แบบมุมกดหรือว่าเกาะอะไรแบบนี้เกาะที่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ คือเกาะตัวใหญ่เงี้ยแต่ว่าถ้าปืนมันใช้ได้ผมว่ามันก็โอเคอะไรเงี้ยอันนี้คือผมว่ามันติดปัญหาเรื่องปืนนิดหน่อย ใช้เล่นเอาสนุกได้ ต้องบอกงี้ เอาจริงตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนแรกนึกว่าจะแย่นะ เพราะว่า แบบเปรี้ยวไงเปรี้ยวมาตรงนี้แล้วก็กลับมาอ่านเนี่ย คือถ้ามุมมันไม่ถูกต้องก็ยิงไม่ได้นะ HE มันไม่ได้เจาะเยอะเท่าพวกรถอังกฤษนะก็ด้วยการที่มันเป็นรถระดับ9อ่ะคือถ้า HE มันเจาะเท่ารถอังกฤษอ่ะที่สมมติถ้ามันเจาะเท่าแบบ FV 2-5B ที่ระดับ10อ่ะ ผมว่ามันก็จะใช้จริงได้ง่ายกว่านี้แต่ก็นั่นแหละด้วยความเป็นระดับ9มันก็เลยให้ค่าเจาะเกราะมาเท่านี้มั้งผมว่านะ แล้วผมว่าถึงอัพไปอีกปืนนึงเลขมันก็ไม่ได้ต่างขั้นจะทำให้แบบสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น ต้องพูดอย่างนี้ เนี่ยมันก็เด้งได้นะเนี่ยคือเกาะป้อมมันแบบ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ มันตัวเลขมันดูน้อยก็จริงแต่ป้อมมันค่อนข้างมีความเอียงเยอะ คือป้อมผมว่าโอเคแล้วไม่ได้ OP เกินไปแต่นั่นแหละมันโดนถ่วงสมดุลด้วยตัวถังนี่แหละคือคันนี้มันโดนถ่วงสมดุลด้วยตัวถังอ่ะแล้วมุมกดที่ค่อนข้างจำกัด ปืนก็จำกัดอีกคือ มีข้อจำกัดในการแบบโดนถ่วงให้อ่อนลงเยอะอยู่อ่ะแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวบอกมันเป็นรถที่ทุกคน อะไรสามารถมีได้ไง ก็ความเก่งก็เลยจะอยู่ได้แค่ระดับนี้มั้ง ส่วนที่ผมน่าจะข้ามแล้วเพราะว่า ช็อตนี้ให้เพื่อนๆเก็บงานอย่างที่ผมบอกนะที่ให้กูเก็บเองกูไม่รู้ว่าจะให้ยิงตายหรือเปล่าบางทีอ่ะ78บางทีอาจจะไม่เข้าก็แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเจอ10ก็ยังพอทำ damage ได้แต่ก็นั่นแหละมันจะ เขาเรียกนะ มันจะอึดอัดนิดนึงอ่ะ ก็ตามนั่นแหละ เนี่ยก็ได้อยู่ เอาประมาณนี้กัน เดี๋ยวมันก็ได้อยู่แต่ให้คนอื่นเขาแบกเถอะ <laughs> เนี่ยพอเล่นอย่างเงี้ยมันคือให้คนอื่นเขาแบกอะไรเงี้ยก็ เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยสอนเจ้า Destiny ก็ รถมันไม่ได้แย่อะไรแต่ก็ เขาเรียกอย่างที่ผมบอกนะเอาไว้เล่นสนุกสนุกได้คือถ้าสมมุติแบบคุณอัปเกรดมาถึงขั้นประมาณแบบป้อมนี้แล้วอ่ะ คือผมว่ามันจะเล่นสนุกแล้วเพราะว่าอย่างแรกเลยป้อมสวยเพิ่มเลือดมาด้วยคือป้อมมันอื่นอ่ะมันเพิ่มเลือดอย่างเดียว แล้วก็เพิ่มการหมุนป้อมเนี่ยแต่ป้อมสุดท้ายอ่ะถึงจะเปลี่ยนรูปทรงไงมันจะเพิ่มไอ้ space armor ข้างมา ซึ่งก็ทำให้สวยขึ้นด้วยแค่นั้นแหละ แต่จริงๆถ้าได้ปืนสุดท้ายก็ดีเพราะว่ามันได้เพิ่มเจาะมา แล้วก็ได้เพิ่มเสียหายมาอีก15หน่วยก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ ต้องบอกว่ารวมๆวิธีเล่นมันเหมือนเดิมแค่นั้นเองต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้บอกว่า เขาเรียกนะมันไม่ได้แบบ เปลี่ยนเกมขนาดนั้นที่แบบเอ้ยได้เป็นปืนแล้วกระสุนตรงนี้เปลี่ยนอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะเอามารีวิวได้อยู่แต่ว่าถามว่าก็ ต่างไหมเอาเป็นว่าให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าอัพเต็มมันจะได้ ประมาณนี้ก็คือได้มากได้ status ดีกว่านี้นิดนึง นิดนึงจริงๆนะคือมันไม่ได้สร้างความแตกต่างในขนาดนั้นไงอันนี้ผมใส่เพิ่มเจาะเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า ยังบอกนะข้อจำกัดเรื่องเพิ่มกระสุนเจาะไม่ได้ผมก็เลยใส่เพิ่มเจาะในการเล่น ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจาะ Destiny ก็ พวกข้อดีนะข้อดีอ่ะผมว่าก็ เป็นต้องบอกว่าอะไรนะผมว่ามันก็เล่นสนุกใช้ได้ อะไร status overall โดยรวมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็รถก็ถือว่าคล่องตัวประมาณนึงเลยปืนก็ถ้าอยู่ในระดับเดียวกันถือว่าใช้ได้แล้วกันเนาะแล้วก็ เขาเรียกเกาะก็ถือว่าดีระดับนึงแล้วกันก็ ดีถือว่าดีระดับ9ถือว่าดีอ่ะถือว่าแข็งกว่าหลายๆคันเลยทีเดียว ประมาณนี้คือด้วยตัวเลขที่เกาะอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเกาะมีความโค้งเยอะเลยเดียวก็เลยทำให้ใช้งานได้อยู่ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันที่ ก็ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเรื่องปืนที่มีข้อจำกัดเรื่องอย่างนี้นะ เป็นลูก HE นะ คือเราจะวิธีการเล่นเราจะไม่ยืดหยุ่นไงเราต้องยิงแต่พวกบางๆไงหรือมันก็ต้องอ้อมยิงอะไรอย่างงี้เราไม่สามารถไปงัดข้อกับไอ้พวกที่แม่งหนาแบบค่าเจาะเกาะตรงนี้ได้เลยแบบเราจะต้องแบบเหมือนถอยโดยอัตโนมัติเพราะเราสู้ไม่ได้ ตามนั้นเลยครับ <coughs> ก็อย่างคือ ตอนนี้มันตัวใหญ่นะเดี๋ยวตัวถังมันสูงยิ่งไงแบบ ผมเลยไม่รู้ว่ามุมกดมัน-6ได้มันได้แค่-6เพราะว่าตัวแม่งยาวอย่างนี้หรือเปล่ามันตัวถังมันยื่นออกมาไงมันเลยแบบกดไม่ลงไงอย่างงี้ป่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็นั่นแหละข้อเสียอย่างหนึ่งก็ คือ มันก็เลยกลายว่ารวมๆข้อเสียมันดูไม่เยอะนะแต่ว่ารวมๆแล้วก็กลายเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้เล่นสนุกอย่างเดียว ส่วนใครที่พลาดไปก็ ก็ไม่ต้องเสียดายครับ <laughs> รถไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมนะแต่ถ้าใครเป็นสายสะสมก็ต้องรอมัน เอามาขายแล้วกันนะไม่รู้นี่น่าจะมีกลับมาขายปะรถแบบนี้น่าจะกลับมาขายได้แหละมันจะเป็นรถในเกมเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า Destiny นะครับผมนะก็สำหรับ คันต่อไปที่ผมจะเอามารีวิวในคลิป จะเป็นคันไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับใครติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็วันนี้ขอลาเพียงนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ